จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคนตายแล้วฟื้น แต่กลับคืนขึ้นมาเป็นปีศาจร้าย
เอ่อไปหาบาทหลวงก่อนเป็นอันดับแรกเลยครับ
หัวใจที่โซมีปลูกถ่าย ได้มาจากไหนครับ
คงคงต้องหาทางเจรจากันหน่อยนะครับ
อย่างแรกคือไปหาหมอก่อน ถ้าหมอช่วยไม่ได้ก็คงไปหาไสยศาสตร์ไปหาหมอผีมาช่วยทุกวิธีทางเพื่อแบบให้คนรักกลับมาได้ครับ
แม่คงต้องทำใจก่อนครับ แล้วก็ค่อยหาวิธีแก้กันต่อไป
พูดตรงๆนะพอมันเป็นคนที่เรารัก เราต้องพยายามปกป้องสุดชีวิต เราเชื่อว่าเราจะเลือกหมอผีอยู่ใน choice ทางเลือกเราแน่นอน
DevilsStay ปีศาจปรสิตวันนี้ในโรงภาพยนตร์
เดี๋ยวบวกกันหน่อยมา ปีศาจ <laughs>